ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่นรินทร์ งวดวันที่สามกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูดสี่กับห้า ฟัน สี่เก้า ชุดสามตัวห้า สี่ หก เจาะสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ห้าหนึ่ง ห้าสอง และห้าสาม ชุดสามตัว ห้าศูนย์สี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นรินทร์ บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ